สวัสดีครับนิสิตทุกท่านวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนบทปฏิบัติการที่ 4 นะครับ การไหลผ่านฝายสันคมนะครับ Flow over Sharp Weir นะครับ เวียของเรานะครับ หรือฝายสันคมของเรานะครับ มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะครับสำหรับการทดลองของเรานะครับ เพื่อหาอัตราการไหลที่ผ่านฝายสันคมตัวนี้นะครับ ซึ่งฝายสันคมของเรามีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกัน ก็คือเป็นลักษณะรูปตัว U นะครับ กับรูปตัว V ตัว V 90 องศากับตัว V 60 องศานะครับอันนี้คือฝายสันคมของเรา ซึ่งอุปกรณ์ในการทดลองของเราเนี่ยก็จะมีรางน้ำนะครับรางน้ำตัวนี้นะครับ รางน้ำเปิดตัวนี้นะครับ เป็นการจำลองนะครับ การไหลในธรรมชาติ ซึ่งการไหลของเราเนี่ยจะไหลผ่านหน้าตัดที่มีลักษณะความกว้าง 30 เซนนะครับ ซึ่งมีความยาวนะครับประมาณ 15 เมตรนะครับ ซึ่งน้ำจะไหลจากยังไงนะครับจากแทงเก็บน้ำฝั่งนี้นะครับเข้าสู่ตัวปั๊มจากนั้นผ่านตัววาล์วนะครับผ่านตัวมิเตอร์น้ำจากนั้นนะครับเข้าสู่นะครับถังนะครับตัวรางน้ำของเรานะครับ รางน้ำของเราและน้ำก็จะไหลกลับเข้ามาสู่ถังเก็บน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์อันแรก ส่วนอุปกรณ์อันที่สองก็คือฝายสันคมนะครับอันนี้เราเรียกว่าฝายสันคมรูปตัวยูนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงมันจะมีด้านคมอยู่ฝั่งหนึ่งกับด้านอีกไม่คมอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับด้านคมตัวนี้นะครับ เราจะเอาไปใส่ในการทดลองของเรานะครับสำหรับฝายสันคมอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรูปตัว V ตัว V 90 องศากับตัว V 60 องศานะครับ แล้วอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็คือ depth gauge Depth gauge ตัวนี้นะครับจะมีเข็มนะครับ เราจะเอาเข็มตัวนี้นะครับ ปรับความยาวความสูงได้นะครับ ให้ตัวปลายเข็มเนี่ยชี้ไปตรงผิวน้ำนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัวนาฬิกาจับเวลาเพื่อวัดอัตราการไหล และนะครับไขควงนะครับ การทดลองอย่างแรกเลยนะครับ เราจะทดลองตัวฝายสันคมรูปตัว U กันก่อนนะครับ ตัว U กันก่อนเราจะติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้นิสิตนะครับมาติดตั้ง เราจะเอาไปติดตั้งตรงกึ่งกลางนะครับของรางน้ำของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีช่วงนะครับอยู่ 2 อัน ช่วงตัวนี้กับช่วงตัวนี้เห็นไหมครับ เราจะใช้ไขควงในการดึงน็อตออกมา แล้วก็เอาฝายสันคมไปวางนะครับ ซึ่งฝายสันคมเนี่ยเราจะหันด้านคมเนี่ยไปด้านเหนือน้ำเสมอ นะครับ ด้านสันคมเนี่ยไปด้านเหนือน้ำเสมอ คือน้ำไหลผ่านจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับ เราจะให้ตรงคมเนี่ยหันไปด้านนี้เสมอ โอเคครับ เดี๋ยวให้สาธิตให้ดู เมื่อเราติดตั้งเสร็จดังรูปนะครับ เราจะมาเริ่มเปิดนะครับปั๊มกันก่อน นะครับอย่างแรกเราเลยนะครับเปิดปั๊มกันก่อนนะครับ อย่างที่สองเราค่อยมาเปิดวาล์วน้ำนะครับ ให้น้ำวิ่งเข้าไปในรางน้ำเปิดของเรานะครับ จากนั้นน้ำก็จะไหลเข้ารางน้ำเปิดของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำจะวิ่งนะครับวิ่งเข้ามาและล้นฝายสันคมของเรานะครับ น้ำจะล้นฝายสันคมของเรา จะเห็นได้ว่าน้ำล้นออกมานะครับ เมื่อเราเปิดน้ำให้ล้นฝายสันคมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปิดวาล์วนะครับ เพื่อให้ระดับน้ำมันมานิ่ง ก็คือให้ระดับน้ำมันอยู่ที่ผิวตรงฝายสันคมพอดีนะครับ จากนั้นเราเอา depth gauge เข้ามาติดตั้งนะครับ depth gauge เข้ามาติดตั้งเนี่ย จากนั้นเรานะครับให้ปลายเข็มเนี่ยมันอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เป็นการเซตศูนย์นะครับ และตรงขีดเนี้ยเท่ากับศูนย์พอดี นะครับ จากนั้นเราล็อกทุกด้านนะครับ เราล็อกทุกด้าน จากนั้นนะครับเราก็จะมาวัดนะครับ ความสูงของน้ำที่ตรงปลายสันคมพอดี เราวัดโดยยังไงนะครับ เราวัดโดยการขยับนะครับ depth gauge นี้ขึ้นไปนะครับ depth gauge นี้ขึ้นไป นะครับ ให้มันไปอยู่ที่ผิวน้ำพอดีนะครับแล้วก็ล็อกค่าออกมา จากนั้นนะครับเราจะได้นะครับความลึกของน้ำที่ปากสันคมพอดีนะครับ ซึ่งความลึกของน้ำเนี่ยอ่านได้จากนะครับตัวนี้ depth gauge ตัวนี้ ซึ่งอ่านได้เหมือนกับ vernier caliper นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราอ่านค่าเสร็จนะครับ เรามาเพิ่มอัตราการไหลของมันนะครับ เพิ่มอัตราการไหลนะครับโดยการนะครับปรับวาล์วให้น้ำไหลล้นขึ้นมานะครับ ในช่วงแรกเราจะปรับให้นะครับ น้ำไหลล้นนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ น้ำไหลล้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราให้น้ำไหลล้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นนะครับเราวัดนะครับระดับน้ำที่นิ่งนะครับก่อนที่มันจะล้นฝายสันคมตัวนี้นะครับเราไปขยับ depth gauge นะครับและอ่านค่ามันออกมา ซึ่งเราจะได้นะ F เกตตรงฝายสันคมนะครับ จากนั้นเมื่อเราเอาไปลบแล้วเราจะได้สู่ความสูงของ H หรือระดับน้ำที่ไหลล้นฝายสันคมออกมานะครับ ถ้าเราไปดูในตารางบันทึกผลนะครับ จากนั้นเรามาวัดอัตราการไหลของมัน เราวัดได้ยังไงนะครับถ้าเรามาดูนะครับตรงมิเตอร์ของมัน มิเตอร์ของมันเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับ มิเตอร์เนี่ยมันจะมีเข็มเล็กๆกับเข็มตัวใหญ่ นะครับ เข็มตัวเล็กเนี่ยมันค่อนข้างเคลื่อนที่เร็วกว่าเข็มตัวใหญ่นะครับ ดังนั้นเราจะใช้เข็มตัวเล็กเป็นตัวตั้งนะครับ เข็มตัวเล็กเป็นตัวตั้งเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวคูณเท่ากับ 0.002 นะครับ หมายความว่ามันหมุน1รอบเนี่ยจะคูณด้วยกับ 0.002 นะครับ ลูกบาศก์เมตร นะครับ ส่วนเข็มตัวใหญ่เนี่ยมันจะหมุน1รอบ1ลูกบาศก์เมตร ถือว่าค่อนข้างช้านะครับ เราจะใช้ตัวเล็ก ในการวัด หมายความว่าเราจะเริ่มจับเวลาตรงเลข0แล้วให้เข็มมันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วไปหยุดที่0อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้ปริมาตรของน้ำนะครับ เท่ากับ 0.002 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หารด้วยเวลาที่เราจับมานะครับ ซึ่งเวลาที่เราจับมาเนี้ยนะครับ เราอาจจะจับได้ประมาณ 30 วินาที นะครับ ขึ้นอยู่กับอัตราการไหลของมัน ยิ่งมันไหลเร็วนะครับ เข็มมันก็จะเคลื่อนที่เร็วนะครับ นะครับ อันนี้คือการอ่าน นะครับ อันนี้คือการคำนวณของมันอัตราการไหลนะครับ ส่วนฝ่ายหนึ่งฝายสันคมเนี่ยเราจะเปลี่ยน 10 อัตราการไหลด้วยกันนะครับ การเพิ่มอัตราการไหลโดยการปรับวาล์วตัวนี้ ถ้าเรายิ่งเปิดวาล์วเยอะนะครับ อัตราการไหลก็ยิ่งเยอะตามนะครับ เหมือนกับน้ำในไหลตอนนี้นะครับ อันนี้คือ น้ำไหลผ่านฝายสันคมนะครับ แบบลักษณะตัว U สำหรับลักษณะตัว V กับตัว V 90 องศาเนี่ย เราก็จะทำการทดลองแบบนี้เช่นกัน เปลี่ยนแปลง 10 อัตราการไหลเช่นกันนะครับ